อ๋อถ้าถ้ามีเขาเป็นตัวผู้ถ้าไม่มีเขาเป็นตัวเมีย
ก็อย่ามือไปใกล้
นี่
แล้วจะคุณสามีพี่หายไปไหนหรอ
นี่ <laughs> ร้องมันร้อง
ตาตาเข้ามาเดี๋ยวถ่ายรูปให้
<laughs> เอาสิให้แบ่งพ่อด้วยแบ่งพ่อด้วย
ขอสักหน่อยขอ
ให้แล้วให้แล้วโอ้
ยืนบังใต้ก็เดินถ่ายรูปให้ไปยืนมา
เนี่ยอย่างเงี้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 ยเห็นไหมมันมาไม่ถึงมือเราอ่ะพี่เกลจับไหม นี่ไงนี่ไง เห็นไหมดีไซน์อยากให้ไหมคะ กลัวเหรอคะ โอ้โหนี่นะ หนูก็กลัวเหรอพี่เกล
ดีไซน์ทีวี
สวัสดีค่ะทุกคนคลิปนี้นะคะแม่กุ้งพาแฝดทิพย์ดีไซน์กับเกลลี่มาให้อาหารกระต่ายนะคะทุกคนนี่โอ้โห ให้กันใหญ่เลยนะคะ โอ้ตัวนั้นน่ารักมากตัวที่พ่อกำลังให้อยู่มาใส่ใหม่เลยเนาะดีไซน์ หูตั้งแล้วก็ขนฟู ไปดูกัน
จับได้นะดีไซน์ เขาไม่ให้เล่น
<laughs> นี่น่ารักมากเลยนะคะทุกคน
อ่านี่
ตาที่
น้อง
ตรงนี้เยอะ
เนี่ย <laughs> ดูหน้าสิน่ารัก
ไม่นะแย่งกัน
นี่ยืนแล้วยืนแล้วยืนแล้ว
อันนี้ก็ได้นะฮะแบ่ง
<laughs> ยืนแล้วเขากินผักนะคะผักสลัดนะทุกคนนี่ โอ้ยแม่ชอบตัวนี้เนี่ยเห็นไหมตัวนี้หูตั้งตั้งขนฟูฟู <laughs> เหมือนสายไหมเลยทุกคน นี่สนุกมากดู อุ้ยดีไซน์ดีไซน์ เรือปั่นนะเขาปั่นมาถึงนี่เลยลูก ปั่นมาไกลมากนู่นเห็นไหมพี่นู่นนู่นนู่น นู่น เขาปั่นมากันเต็มเลยเนาะเราไม่ได้ปั่นมาไกลเนาะ น่ารักมากนะคะทุกคนนี่นอกจากกระต่ายแล้วยังมีสัตว์อย่างอื่นอีกนะคะทุกคนนู่นเลยในนู้นนะจะมีกวางแล้วก็นกกระจอกเทศนะคะให้เราให้อาหารได้นะคะเดี๋ยวเราจะพาแฝดทิพย์ของเราไปให้อาหารสัตว์กันนะคะทุกคน นี่นะคะข้างในนี้ก็จะมีเป็นกวางนะคะทุกคนนี่อู้
แบ่งมาอย่าเอามา
ดีไซน์ให้ไหมคะ
อยู่ไหนอ่ะ
พี่เกลกำลังไปเอาผักอยู่ค่ะรอก่อนหูเขาดูเขาดิ โอ้มีเยอะมากมีกวางตัวเมียกวางตัวผู้นะ ไหนไหนไหนโอ้โห
ฟันมีหินปูนด้วยไปแปรงฟันด้วยนะ
นู่นตัวนู้นตัวนู้นพี่เกลโอ้ยดีไซน์ปั้นตัวนู้นแล้ว
แปรงฟันด้วยนะฟันเป็นหินปูนอ่ะ
เฮ้ยดูดิดูเห็นฟันแล้วเห็นฟัน
ฟันฟัน
ให้ตัวอื่นบ้างสิลูกลูกตัวเล็กยังไม่ได้กินเลยตัวนู้นนะ
อยู่นี่แล้ว
เร็วมานี่เร็ว
เจ้าเล็กตัวไหน
นู่นไปทางนู้นแล้วนู่น
ตาตัวนี้มา
นี่ไงนี่ไงนี่
ตัวนี้มาขอ
ให้ไปเลย
นี่ให้แล้วเก่งมากป่ะ
อ๋อถ้าถ้ามีเขาเป็นตัวผู้ถ้าไม่มีเขาเป็นตัวเมีย
ก็อย่ามือไปใกล้
นี่
แล้วจะคุณสามีพี่หายไปไหนหรอ
นี่ <laughs> ร้องมันร้อง
ตาตาเข้ามาเดี๋ยวถ่ายรูปให้
<laughs> เอาสิให้แบ่งพ่อด้วยแบ่งพ่อด้วย
ขอสักหน่อยขอ
นี่นะคะทุกคนด้านในมีนกกระจอกเทศนะ โอ้ดูดูพี่เอ็มโอ้ย พี่เอ็มให้นะคะ เด็กจะให้ได้ไหมเนี่ย
ไม่ได้ไม่ได้อันตราย
อันตรายใช่ไหมอ๋อ
อ่าตอนนี้ลูกไม่เก็บมาแล้วค่ะเกลลี่เกลลี่ระวังนะเมื่อกี้เราทำมาโดนเต็มๆเลยทั้งมือเลยค่ะเมื่อกี้
ธันวาโดนงับมือ ฮะ
ใช่
เข้าไปทั้งมือเลยเหรอ
คือว่าเขาฝากความ
โอ้
เอาไปใหญ่ๆแล้วหนูก็จับข้างๆนี้
จับไปปลายเอาใบใหญ่แล้วก็จับไปปลาย นี่ดูพี่เอ็มดูพี่เอ็ม โอ้โห ให้แล้วให้แล้วโอ้
พี่บีมนั่งใต้ก็ได้หนูถ่ายรูปให้พี่บีมนะ
ดีไซน์อยากให้ไหมคะ เฮ้ยเวลามันกินมันแปลกๆ เนี่ยอย่างเงี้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 ยเห็นไหมมันมาไม่ถึงมือเราอ่ะพี่เกลจับไหม นี่ไงนี่ไง เห็นไหม
นี่ไงแม่อยู่นี่แม่อยู่นี่ลูกหลงแม่แล้ว แม่หลงแม่
<laughs> แม่กุ้งเหรอ
หาแม่หาแม่ทางนี้หาแม่
หาแม่กุ้งไหมหาแม่กุ้ง
เฮ้ยไม่จะฉกหัวเขาละ
เนอะ ทางนี้ hardcore มาก ดูดิดูดิ ดูดิดูดิดูแบบ <laughs> เตรียมฉกเต็มที่ ดีไซน์อยากให้ไหมคะ กลัวเหรอคะ โอ้โหนี่นะ หนูก็กลัวเหรอพี่เกล
หมูน้อยเอาไหม หมูน้อย หมูน้อย หมูน้อย
เฮ้ยลุมแล้วเอาแล้ว
ไม่แบ่งเพื่อนเลย
เอาแล้วเอาแล้วโดนแย่งแล้วโดนแย่งแล้ว
โอ้ยกินเร็วมากเลย กินเร็วมากเลยอ่ะ
อุ้ยมาแล้ว อาหารมาแล้วเฮ้ยนี่ตัวนี้เหมือนสายไหมเลยซ้ายหูมันน่ะ
เอาไป
<laughs> สายไหม
อ้าวน้องตัวนั้นอยู่สิ
สายไหมกลายพันธุ์
เฮ้ยตัวนู้นหูพับตัวนู้นหูพับก็น่ารักลูกเนี่ย
น้อง
ลูกตัวนี้หูพับก็น่ารักสีขาว สีขาวหูพับก็น่ารัก แม่แม่ชอบตัวนี้เนี่ย
แม่มันเป็นไรอ่ะ
จ๋า ไม่รู้อ่ะ
ง่วงหรือเปล่า
แม่กุ้งหนูจับน้องอ่ะ ว้าพี่
ทำไมลูกทำไม
เฮ้ยมันกระโดดมาเอา
เฮ้ยยืนแล้วมันยืนแล้ว นี่นะคะทุกคนคลิปนี้นะคะแม่กุ้งก็พาแฝดทิพย์ดีไซน์กับเกลลี่มาให้อาหารสัตว์กันนะคะทุกคนทั้งกระต่ายทั้งกวางแล้วก็นกกระจอกเทศเลยนะคะเป็นไงคะสนุกไหมคะ สนุกมากเลยปะ โอเคเดี๋ยวแม่เอาให้ค่ะโอเคค่ะทุกคนไปเดี๋ยวคลิปต่อไปเราจะไปทำอะไรกันอีกนั้นฝากติดตามรับชมด้วยนะคะทุกคนสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะบ๊ายบายค่ะ